สวัสดีครับพบกับวิเคราะห์บอลเต็งกันอีกแล้วนะครับก่อนจะไปวิเคราะห์บอลของคืนนี้นะครับเรามาสรุปทีเด็ดของเมื่อคืนกันก่อนเลยครับสำหรับคู่แรกครับเบอร์ลี่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนลิเวอร์พูลครับเบอร์ลี่แพ้ให้กับลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนวูฟแฮมตันครับสเปอร์แพ้ให้กับวูฟแฮมตันสองประตูต่อศูนย์ครับเลบันเต้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเรเบติสนะครับเลบันเต้แพ้ให้กับเรเบติสสองประตูต่อสี่ครับอาเจกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนตะเวนเต้ครับอาเจกชนะตะเวนเต้ห้าประตูต่อศูนย์ครับสำหรับคืนนี้นะครับเราจะวิเคราะห์กันทีมไหนบ้างเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้เรามาเริ่มวิเคราะห์กันที่คู่แรกเป็นฟุตบอลของลาลิก้าสเปนครับระหว่างมายอร์กาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบาครับเรามาดูห้านัดล่าสุดของคู่นี้กันบ้างครับแอตเลติกบิลเบาชนะมายอร์กาสองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็แอตเลติกบิลเบาชนะมายอร์กาสามประตูต่อหนึ่งเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์บิลเบาชนะสองประตูต่อหนึ่งและบิลเบาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เรามาดูฟอร์มหกนัดล่าสุดของมายอร์กาครับชนะสามแพ้สามครับในส่วนของแอตเลติกบิลเบาครับหกนัดล่าสุดชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งครับ มาดูฟอร์มการเล่นล่าสุดของมายอร์กากันบ้างครับนัดล่าสุดชนะคาดิฟสองประตูต่อหนึ่งแพ้ให้กับราโยบาเยกาโน่หนึ่งประตูต่อศูนย์แพ้ให้กับบียาเรอันสามประตูต่อศูนย์ชนะเอ็ดบันยอนสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็แพ้ให้กับเลมเต้สองประตูต่อศูนย์ครับมาดูเกมเล่นในบ้านห้านัดล่าสุดของมายอร์กาครับ มายอร์กาชนะคาดิฟสองประตูต่อหนึ่งครับชนะเอ็ดบันยอนสองประตูต่อหนึ่งแพ้บาร์เซโลนาหนึ่งประตูต่อศูนย์เสมอเซตาบิโก้ศูนย์ประตูต่อศูนย์และก็เสมอกับเกตาเป้ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเรามาดูของทีมเยือนกันบ้างครับทีมเยือนแอตเลติกบิลเบาห้านัดล่าสุดครับ เสมอกับบาเลนเซียหนึ่งประตูต่อหนึ่งชนะแอตเอสบันยอนครับสองประตูต่อหนึ่งชนะเรอัลมาดริดหนึ่งประตูต่อศูนย์ชนะราโยบาเยกาโน่หนึ่งประตูต่อศูนย์และเสมอกับบาร์เซโลนาสองประตูต่อสองครับมาดูเกมเยือนของแอตเลติกบิลเบาครับห้านัดล่าสุดนะครับชนะราโยบาเยกาโน่หนึ่งประตูต่อศูนย์เสมอกับอาราเบสศูนย์ประตูต่อศูนย์แล้วก็ชนะสองประตูต่อศูนย์ชนะโอซาซูน่าสามประตูต่อหนึ่งแล้วก็เสมอกับเกตาเฟ่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เรามาดูเรทราคาแต่ละเว็บกันบ้างครับ เรามาดูเว็บของ เอ็ม เอ็ม แปดแปด กันเลยครับราคาน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ครับไหลขึ้นไปเป็น ศูนย์จุดเก้าหก ครับในราคาต่อปอนด์นะครับ ราคาทีมเยือนราคาน้ำเริ่มอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ไหลขึ้นไปเป็น ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ครับสำหรับคู่นี้นะครับผมได้วิเคราะห์แล้วฟันธงสกอร์ครับ มายอร์กาแพ้ให้กับแอตเลติกบิลเบาหนึ่งประตูต่อสองครับผมมองไปทางแอตเลติกบิลเบาครับเรามาดูคู่ต่อไปกันเลยครับเป็นคู่ของกันโจเซเรียอาแล้วครับบอลอิตาลีครับระหว่างสเปเชียกับฟิออนั่นเองนะครับเรามาดูนัดล่าสุดคู่นี้ที่เจอกันนะครับฟิออชนะสเปเชียสามประตูต่อศูนย์ครับฟิออชนะสเปเชียสามประตูต่อศูนย์ครับ แล้วก็เสมอสองประตูต่อสองครับเรามาดูฟอร์มหกนัดล่าสุดของสเปเชียครับ หกนัดล่าสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับฟิออชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สอง มาดูฟอร์มห้านัดล่าสุดของสเปเชียครับ นัดล่าสุดสเปเชียเสมอกับ ซาแลนิตาน่านะครับสองประตูต่อสองชนะซานโบเรียหนึ่งประตูต่อศูนย์ชนะเอซีมิลานสองประตูต่อหนึ่งชนะเจนัวหนึ่งประตูต่อศูนย์และแพ้ให้กับเวโรนาสองประตูต่อหนึ่งครับ เรามาดูเกมเล่นในบ้านกันบ้างนะครับเล่นในบ้านชนะซานโบเรียหนึ่งประตูต่อศูนย์แพ้เวโรนาสองประตูต่อหนึ่งเสมอเอมโปลีหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็แพ้กับเอลเช่สองประตูต่อศูนย์เสมอกับซัสโซโลนะครับสองประตูต่อสองครับมาดูทีมเยือนกันบ้างนะครับ ฟิออนะครับฟิออห้านัดล่าสุดชนะอาตาลันต้าสามประตูต่อสองแพ้ให้กับลาซิโอสามประตูต่อศูนย์เสมอคายารี่หนึ่งประตูต่อหนึ่งชนะเชนัวหกประตูต่อศูนย์และเสมอกับนาโปลีสองประตูต่อสองครับมาดูเกมเยือนกันบ้างครับห้านัดล่าสุดของฟิออชนะอาตาลันต้าสองประตูต่อสอง สามประตูต่อสองครับเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งกับคายารี่แล้วก็เสมอนาโปลีสองประตูต่อสอง แพ้กับโตริโน่สี่ประตูต่อศูนย์แล้วก็เสมอกับเวโรนาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับมาดูราคาแต่ละเว็บกันบ้างนะครับราคาต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับมาดู เอ็ม แปดแปด กันเลยครับราคาน้ำเจ้าบ้านเปิดอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ไหลขึ้นไปเป็น หนึ่งจุดศูนย์สอง ครับสำหรับทีมเจ้าบ้านมาดูทีมเยือนกันบ้างครับ ราคาน้ำเปิดอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า ไหลลงมาที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ครับคู่นี้ราคาต่อกันอยู่ที่ครึ่งลูกครับฟันธงสกอร์ครับสเปเชียลเสมอกับฟิออหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมมองไปทางสเปเชียลครับ ฟันธง มาดูคู่ต่อไปกันเลยนะครับเป็นคู่ของ เวสต์บรอมวิชเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแบล็กเบิร์นนะครับ มาดูผลงานคู่นี้ที่เจอกันห้านัดล่าสุดครับเวสต์บรอมวิชชนะแบล็กเบิร์นสองประตูต่อหนึ่งครับเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็เวสต์บรอมวิชชนะแบล็กเบิร์นสามประตูต่อสองแบล็กเบิร์นชนะสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ มาดูหกนัดล่าสุดของเวสต์บรอมวิชกันบ้างนะครับ ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สามนะครับมาดูแบล็กเบิร์นครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามครับ มาดูฟอร์มห้านัดล่าสุดของเวสต์บรอมวิชนะครับห้านัดล่าสุดนะครับแพ้ให้กับเชฟฟิลด์สองประตูต่อศูนย์แพ้เมนวอลสองประตูต่อศูนย์แพ้เบรตันสองประตูต่อศูนย์ชนะปีเตอร์บโรสามประตูต่อศูนย์และแพ้ให้กับกรีนพาร์คนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับมาดูเกมเล่นในบ้านของบอมวิดกันบ้างครับนัดล่าสุดนะครับแพ้ให้กับเบรตันสองประตูต่อศูนย์ชนะปีเตอร์โบโรนะครับสามประตูต่อศูนย์เสมอไบรตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็เสมอคาร์ดิฟหนึ่งประตูต่อหนึ่งและชนะเรดดิ้งหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเรามาดูทีมเยือนกันบ้างครับ แบ็กเบิร์นนะครับห้านัดล่าสุดแพ้ให้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับสองประตูต่อศูนย์ครับแพ้ให้กับสวอนซีหนึ่งประตูต่อศูนย์เสมอลูตันศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับชนะมิดเดิลโบรหนึ่งประตูต่อศูนย์และแพ้ให้กับอัลซิตี้สองประตูต่อศูนย์ครับเรามาดูเกมเยือนกันบ้างนะครับของแบ็กเบิร์นนัดล่าสุดแพ้ให้กับสวอนซีหนึ่งประตูต่อศูนย์เสมอลูตันศูนย์ประตูต่อศูนย์แพ้ให้กับฮัลซิตี้สองประตูต่อศูนย์ชนะคาร์ดิฟซิตี้หนึ่งประตูต่อศูนย์และแพ้ให้กับวีแกนสามประตูต่อสองครับ เรามาดูเรทราคาคู่นี้กันบ้างนะครับราคาต่อรองอยู่ที่ครึ่งลูกครับมาดูราคาน้ำของ เอ็ม แปดแปด ของ ทีมเจ้าบ้านครับเริ่มต้นอยู่ที่ราคาน้ำ ศูนย์จุดแปดสาม ไหลขึ้นไปเป็น ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ครับนะดูทีมเยือนกันบ้างครับราคาน้ำเริ่มอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ไหลลงมาที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะครับสำหรับคู่นี้ราคาต่อรองอยู่ที่ครึ่งลูกนะครับผมฟันธงสกอร์ครับให้เวสต์บรอมวิชชนะแบ็กเบิร์น สองประตูต่อหนึ่งครับผมมองมาทางเวสต์บรอมวิชครับ เรามาดูคู่ต่อไปกันเลยครับ เป็นคู่ของ อาโปเอลเคอร์ยัตนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมักกะวีไอฟาครับมาดูห้านัดล่าสุดของคู่นี้ครับ มักกะวีไอฟาชนะสี่ประตูต่อศูนย์เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งมักกะวีไอฟาชนะสี่ประตูต่อศูนย์มักกะวีไอฟาชนะสี่ประตูต่อสองและมักกะวีไอฟาชนะสามประตูต่อศูนย์ครับ มาดูห้านัดล่าสุดของ อาโปเอลเกอร์ยัตนะครับ แพ้ให้กับ มักกะบีเทลอาวีฟนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็แพ้หนึ่งประตูต่อศูนย์แพ้ให้กับอาเดราสองประตูต่อศูนย์เสมอสองประตูต่อสองแล้วก็เสมอสองประตูต่อสองครับมาดูเกมเล่นในบ้านกันบ้างครับห้านัดล่าสุด นัดล่าสุดก็แพ้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเสมอสองประตูต่อสองเสมอสองประตูต่อสองเสมอสองประตูต่อสองแล้วก็ชนะนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับมาดูทีมเยือนกันบ้างครับ ทีมเยือนห้านัดล่าสุดนะครับชนะหกประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ชนะสองประตูต่อศูนย์เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งชนะสองประตูต่อหนึ่งครับมาดูเกมเยือนของมาคาบีไอฟากันบ้างครับห้านัดล่าสุดชนะ อาเดราสองประตูต่อศูนย์เสมอเนตันยาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็ชนะ เบียเชวาสองประตูต่อหนึ่งชนะ เปตาทิตว่าสี่ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ชนะหกประตูต่อศูนย์ครับมาดูเรทราคากันบ้างครับแต่ละเว็บคู่นี้เปิดอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งกับลูกครึ่งนะครับเรามาดูราคาน้ำของ เอ็ม แปดแปด กันเลยครับทีมเจ้าบ้านนะครับราคาน้ำเปิดอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ครับยังคงที่เหมือนเดิม ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ครับมาดูทีมเยือนกันบ้างครับ ราคาน้ำทีมเยือนเปิดอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ครับยังคงที่อยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ครับราคาต่อรองอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับ ฟันธงสกอร์ครับ ผมให้มาร์คาบี้ไอฟาชนะเคอร์ยัตนะครับสองประตูต่อศูนย์ครับ ผมมองไปทางมาร์คาบี้ไอฟาครับ ฟันธงครับ เรามาสรุปวิเคราะห์บอลเต็งกันอีกครั้งนะครับทีเด็ดคืนนี้สำหรับคู่แรก มายอก้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแอตเลติกบิลเบาครับ ผมมองไปทางแอตเลติกบิลเบาครับ คู่ที่สองครับสเปเชียครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนฟิออเรนติน่าครับผมมองไปทางสเปเชียครับคู่ที่สามครับเวสต์บรอมวิชเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแบล็กเบิร์นครับผมมองไปทางเวสต์บรอมวิชครับคู่ที่สามคู่ที่สี่นะครับอาโปเอลเดอะยัตนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนมัคคาบี้ไอฟาครับผมมองไปทางมัคคาบี้ไอฟาครับฟันธงครับ